สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเปิ้ล พามากินส้มจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้า เบิ่งจ้า ใหญ่ขนาดเลยหมากม่วง จักมะม่วงหยังพี่น้องจ้าสาวเปิ้ลบ่ฮู้ชื่อมันเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ใครฮู้ชื่อมะม่วงอันนี้ก็ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้หมากตะลิงปิงจ้า นี่ ลูกเล็กมัน ลูกเล็กตัวนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ใหญ่ยังใหญ่บ่เต็มที่จ้ะพี่น้องจ้ะยังสิใหญ่กว่านี้อีกจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งฝ่ามือ เห็นบ่จ้ะโอ้ยใหญ่ขนาดเลย ได้มา สองลูก อันนี้ เพิ่งจะอันนั้นเอาลงจากต้นเมื่อวานนี้พี่น้อง ตกแตก เบิ่ง ตัวนี้จะใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกหนึ่งได้ประมาณ3 โลมั้งพี่น้องหรือว่า2 โลนะ2 โลครึ่ง2 โลครึ่ง พริกเกลือพี่น้อง มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน พอมาน้ำลาย ไหลออกมาซิมอันนี้ก่อนพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมาจ้ะ เอาเกลือสักนิดนึง โอ้ย คักพี่น้องคัก เสียดายมันเด้พี่น้อง มันกำลังอันเหลือง แม่นใหญ่คักใหญ่แน่ เพิ่งจะเคยเห็นมะม่วงใหญ่พี่น้อง เสียดายครับคุณนะ เอามันลงมาเมื่อวานนี่ จากต้นใหม่ๆนะพี่น้องจ๋านี่นะ ส่วนเสียงกรอบ กรอบคัก ตกออกมาจากที่สูงพี่น้อง มันอุ้ยปุยเลย อยากได้เบี้ยมันนี่นะพี่น้อง ไปปลูกที่บ้าน วันที่ทำงานกับพี่น้องจ้ะ มาจ้า กรอบ งานบ่เปิด ตำดูบ่ฮู้ ลองเบิ่งเลย อันนี้ มันใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง มันจะออกมันๆ มันๆ หวานๆ พี่น้อง ถ้าลูกเล็กเนี่ยมันก็จะส้ม จะเปรี้ยวพี่น้องค่ะ เดี๋ยวลองกินอัน ลูกน้อยก่อน เล็กก่อน มัน บ่จิ้มเกลือก็ได้ ไปกับ ตะลิงปิง มาจ้า เอาอีกคำพี่น้อง เอาอีกคำ มา ลองดูก่อน ลูกนี้จะเป็นจั่งใด ต้นเดียวกันพี่น้อง กับลูกนี้ กรอบพี่น้อง กรอบ เนื้อหลายหลาย มาจ้ะ บ่ส้มพี่น้อง มันจะออกมัน เดี๋ยวไปเอาหน่วยส้มมาก่อน มาจ้า จากต้นใหม่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ตอนไปเอา บ่ได้พาไปนำเนาะจ้ะเนาะ เอามาแล้วจ้ะ อันนี้มะม่วงอีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดกคักจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยจ้ะ หน้าห้องนี่จ้ะ ขอยายเพิ่นมา อันนี้พันธุ์ใหม่พี่น้อง ยัง ยัง ใหม่ๆ เลยเด้อ อันนี้ ตอนไปเอาลืมพี่น้อง ลืมพาพี่น้องไปเอานำกัน สิเปรี้ยวคักขนาดพี่น้องจ้ะ ต้องปอกเปลือกเลยพี่น้อง มันส้ม มาจ้ะ ยังอ่อนๆ อยู่เลย อันนี้มันพี่น้อง ออกมัน มาจ้า เผ็ดจี๊ด ความเปรี้ยวมันบ่ให้ว่าเลยเนาะ เปรี้ยวคัก สะออน สะออนคัก มาจ้าพี่น้อง